ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 41 และตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจสอบเอกสารการขนย้ายข้าวสารของบริษัทมหาชัยพาราวุธในตำบลนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากพบว่าได้ขนย้ายข้าวสารความชื้น 10% จำนวน 500,000 กิโลกรัมตามใบสั่งสินค้าออกโดยอคส.และมีร้านจุฑาภรณ์การค้าจังหวัดสงขลาเป็นผู้สั่งซื้อ ผู้ขนย้ายข้าวสารนั้นอ้างว่าจำเป็นจะต้องขนข้าวสารออกจากโกดังให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 24 เดือนนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนหมดสัญญา ขณะที่เจ้าหน้าที่สั่งให้หยุดการขนย้ายข้าวสารออกจากโกดังและนำกุญแจมาปิดล็อกโกดังเก็บข้าวสารเพื่อรอตรวจสอบอีกครั้ง ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโกดังของโรงสีแหลมทองอำเภอวารินชำราบซึ่งเก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าวในจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ก็ได้ล็อกประตูโกดังเพื่อรอตรวจสต็อกข้าวที่สีแล้วแปรสภาพแล้วกว่า 1 ล้านกระสอบนะครับโดยข้าวในโครงการจำนำข้าวของจังหวัดอุบลราชธานีถูกเก็บไว้ในโกดังกลางในอำเภอต่างๆรวมแล้ว 41 แห่งรวมทั้งสิ้น 3,500,000 กระสอบ ขณะที่จังหวัดมหาสารคามแม้ว่าผู้ประกอบการโรงสีทั้ง 9 แห่งได้ส่งมอบข้าวสารไปเก็บไว้ยังโกดังกลางที่จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิและก็นครราชสีมาแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงนำกุญแจมาปิดล็อกประตูเข้าออกโรงสีทั้ง 9 แห่งเพื่อตรวจสอบสต็อกข้าวทั้งต้นทางและปลายทางว่าตรงกันหรือไม่เช่นกันนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีทหารและเจ้าหน้าที่การค้าภายในจังหวัดราชบุรีได้ปิดกุญแจโกดังเก็บข้าวของห้างหุ้นส่วนจำกัดเกษตรธัญญาในตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นโกดังกลาง1ใน 30 แห่งของจังหวัดราชบุรีที่เก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าว และถ้าหากว่ามีการตรวจสอบข้าวในโกดังก็จะมีหน่วยงานทหารในพื้นที่เข้าร่วมด้วยโดยช่วงนี้ห้ามเคลื่อนย้ายข้าวในโกดังสำหรับข้าวที่อยู่ในโกดังจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจนับอีกครั้งหนึ่ง